รถคันสีขาวนี่ครับ พรเก้าเก้าเจ็ด คันนี้นะครับ ผมจะใช้ออกทริปครับ ซึ่งจะเป็นทริปที่ผมจะต้องขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปจนถึงปาย ใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยยาวนานมาก แล้วก็ระยะทางเนี่ยประมาณพันกว่ากิโล ซึ่งการใช้งานระยะทางไกลแบบนี้เนี่ยนะครับ รถของเราเนี่ยอาจจะถูกรอยขีดข่วนได้จากหินที่กระเด็นมาหรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นจากการเดินทาง ฉะนั้นเนี่ยผมจะพาไปดูครับว่าคนที่เขาใช้รถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ หรือรถดีๆเนี่ยเขามีวิธีการปกป้องรถของเขาแล้วก็ดูแลรถกันยังไง ไปกันครับ คันนี้ฮะเพิ่งได้มาใหม่ ผมเนี่ยจะต้องขับออกทริปแล้วก็ใช้งานจริงๆทุกวันเลยเนี่ยก็เลยจริงๆอยากจะให้
ครับ
CTS เนี่ยมาดูแลว่าผมเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวยังไงทำยังไงกับรถคันนี้บ้าง
ครับ ได้ครับ โดยรวมแล้วคันนี้มันเป็นรถเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
เทอร์โบ วิ่งทริปเนี่ยอาจจะต้องใช้ความเร็วทีเนี้ยในการดูแลปกป้องเนี่ยสิ่งที่เราทำคืออาจจะต้องดูเรื่องของพวกฟิล์มกันรอย
ครับ ครับ
อาจจะติดในส่วนที่เราต้องปะทะกับพวกสะเก็ดหิน หรือพวกรอยอะไรเวลาขับเร็วๆในทริปนี้นะฮะ
อ่า ครับ
แล้วก็อาจจะมีตัวพวกเคลือบเพิ่มก่อนติดฟิล์มเนี่ยเราก็มีโปรแกรมปรับสีก่อน แล้วก็ลงฟิล์มลงไป
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามา CTS เนี่ยครับเขาจะให้ CTS เนี่ยดูแลในเรื่องของอะไรบ้างฮะ
คือลูกค้า CTS ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสองกลุ่ม
ครับ ครับ
คือหนึ่งกลุ่มแรกคือลูกค้ารถใหม่เลย
ครับ
ก็มาดูแลเกี่ยวกับการปกป้องสี กลุ่มที่สองคือลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วใช้งานแล้วต้องการมาดูแลเพิ่มเติม
อ่า
นะฮะอันนี้เป็นหลัก
เรามีสาขาที่ไหนบ้างครับ
ก็มีที่นี่ครับสำนักงานใหญ่ถนนเพชรบุรีก็
ครับเพชรบุรีตัดใหม่
แถวทองหล่อเอกมัยแถวเนี้ยก็ในใจกลางเมืองนะครับส่วนที่สองก็คืออยู่ที่บางนา
อ่าโซนในเมืองครับผม ครับ
นะครับกมสามก่อนเซ็นทรัลนะครับ
ครับ
ส่วนที่สามก็คือรามอินทราเลียบด่วนนะฮะ
อ่า เลียบด่วนรามอินทราผมเคยเห็นอยู่สุดทางก่อนเลี้ยวซ้ายเข้ารามอินทราครับผม
ใช่ก็คือสุดสุดทาง ใช่ครับ อยู่ซ้ายมือนะฮะจะเห็นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ศูนย์ประชุม Impact เมืองทอง
อ่า
ก็อยู่ อยู่ที่จอดรถ Challenger ที่เราไปดูมอเตอร์โชว์นะฮะ
Challenger Hall ก็คือข้างล่าง
ข้างล่างเลย อันนี้เปิดบริการให้ทุกวันเลย สามารถเข้ามาบริการ
ได้ทุกวันอ่าก็คือจะเข้าไปเคลือบติดฟิล์ม
บริการได้ทุกวันครับ
maintenance ดูแลยังไงหรือจะเข้าไปขอคำปรึกษาเบื้องต้นก็ได้
ได้เลยครับ
โปรแกรมที่จะให้ผมได้ทำเนี่ยสำหรับคนที่ชอบขับรถเดินทางท่องเที่ยวแบบผมเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ Masterpiece Touring เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางออกทริป
ครับ เดินทางอ่า
มันจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่น หนึ่ง เราจะมีการปรับสีก่อน
ครับ
ขัดให้เงาเรียบร้อย แล้วเราก็ติดฟิล์มส่วนของตัวถังด้านหน้า
อ่าก็คือส่วนทางหัวทั้งหมดถูกไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็มีฟิล์มกระจก
อ่าก็คือทั้งฟิล์มกันรอย
นะครับ
ด้านหน้าแล้วก็ฟิล์มกระจกฟิล์มกันรอยด้านหน้ากับฟิล์มกระจกเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงฮะของ CTS
ใช่ครับ คืองี้ฟิล์มของเราเนี่ยมันจะมีเกรดมาตรฐานคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไมครอนคืออยู่ได้ ห้า ปี
ครับ
สามถึงห้า ปีเนี่ยได้สบาย ในการเดินทางเนี่ยพี่จะใช้ฟิล์มที่มันเนื้อที่มันมีความหนาเพิ่มอีกนิดนึงก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ไมครอนเนี่ย
ครับ
ใส่ลงไป
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งทริปเนี่ยเวลาเราโดนพวกหินเนี่ยมันจะทนกว่า ไม่หลุดลุ่ย
ครับ
แล้วก็มีความเงางามในตัวด้วยและอายุการใช้งานเนี่ย
อ่า
ห้าถึงเจ็ด ปีสบาย
คือใช้เวลานานแค่ไหนครับในการ
ตัวนี้ใช้เวลา สาม วันครับ
สามวัน แล้วทำไมต้องฝากรถไว้ถึงสามวันครับ
พี เอส เนี่ยหนึ่งเนี่ยในการดูแล สีรถเนี่ยเราได้รับรองคุณภาพมาตรฐานนะฮะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ซึ่ง
ครับ
จะมีขั้นตอนในการดูแลรถ เพราะฉะนั้นแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันต้องใช้ความพิถีพิถัน และก็ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะครับ
ครับ
มันเลยต้องใช้เวลานิดนึง
อ่า
นะครับ แล้วก็เรามีนโยบายคือ Zero Complaint Policy ก็คือเราจะเช็ค คิว ซี ก่อนส่งมอบทุกครั้ง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ออกไปจะต้อง perfect ที่สุด
โอ้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่
เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ฮะ ทำอะไรบ้างครับพี่
ก็คันนี้อย่างที่บอกนะฮะก็คือพอเราได้รถมาปรับสภาพสีก่อนทั้งคันนะฮะเพราะว่าพวกขี้คงขี้ไคลพวกละอองอะไรที่มันอยู่ที่รถเนี่ยเราต้องทำให้สีมันเรียบ
อ่า ครับ ให้มันเรียบก่อนตอนนี้ก็คือได้มีการ
ใช่ครับให้มันเรียบดูใสก่อน
ขัดเคลือบปรับสภาพเรียบร้อย
ปรับสภาพ ให้ ใช่ครับให้สีเนี่ยมันมันเรียบจริงๆนะครับ
อ๋อเงางามมาก อันนี้มันก็คือการปรับสภาพของเรา มันก็คือการคริสตัลซีลเคลือบแก้วไปด้วยในตัว
ใช่ครับแล้วก็พ่นเคลือบไปชั้นหนึ่งเพื่อให้ที่เราปรับไปเนี่ยให้มันกลับมาทดแทนในที่เราขัดออกไป
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าด้านบนเราก็คือขัดออกไปแล้วก็คือเคลือบ
นะฮะ เคลือบทับเข้าไปใหม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงรักษาสีเดิมจากโรงงานเอาไว้อยู่แล้วก็พวกรอยขนแมวนี่ก็จะขัดออกไปหายไปนะครับ
มันไว้ทับไว้ โอเค หายไป อ่า
รถสีขาวเนี่ยมันอาจจะใช้งานไปมันมีขี้คงขี้ไคลแล้วปรับให้มันใส glazing มันออกไป
ครับ ครับ แล้วส่วนที่เป็น protection ล่ะครับพี่ ที่เราจะออกทริปเนี่ย
ก็อย่างรถคันนี้รถทริปเราอย่างที่เราคุยไปว่ามันจะเป็นแพ็กเกจ
ครับ
touring สำหรับรถออกทริปเราก็ติดฟิล์มตัว
ครับ
protection เนี่ยหัวรถไฟหน้ากันชน
นี่นี่ติดแล้วเหรอฮะผมดูแบบโอ้โหรอย
นี่ติดแล้วครับ ใช่
รอยคือมองไม่เห็นเลยว่ามันติดเนาะ
เราก็จะติดซ่อนเก็บไปให้มันดูเข้าขอบเข้าอะไรให้มันเรียบร้อยดูเหมือนเหมือนไม่ติดฟิล์มนะฮะ
อันนี้คือด้วยเทคโนโลยีของเราหรือเปล่าครับพี่ที่มันจะตัดออกมาแล้วมันจะพอดีกับรถ
ใช่ครับด้วยเทคนิคของเราด้วยการตัดแล้วก็มีความชำนาญของช่างต้องเก็บขอบให้เรียบร้อย
อ่า อ่า
นะครับ พีพี เอฟ เนี่ยมันจะไม่เหมือนสติกเกอร์สติกเกอร์
ครับ
wrap มันจะใช้ไดร์เป่าเพื่อความร้อนละลายกาวไปแต่ตัว พี พี เอฟ เนี่ยมันจะไม่ทำลายสีก็คือว่ามันใช้น้ำกับน้ำยามันผสมเนี่ยเหมือนเราแว็กรถเข้าไปเหมือนฟิล์มมันจะดูดเข้าไปที่สีแต่ว่ากาวมันจะไม่ไม่ทิ้งไว้แบบสติกเกอร์
อ๋อ จะไม่มีสติกเกอร์ทิ้งไว้ที่ผิวเลย
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็คือหายห่วงว่า ใช้ไปโดนหินโดนอะไรไปมันก็จะไม่เป็นรอย
ใช่
แล้วเวลาเผื่อถึงอายุหนึ่งต้องเปลี่ยนลอกออกก็มีปัญหา
ฟิล์มพวกนี้มันจะเป็นฟิล์มที่เป็นยูรีเทนมันจะเป็นยางยืดเพราะฉะนั้นเวลามันโดนมันจะ
ครับ ครับ
absorb แล้วเวลามันเป็นรอยเล็กๆเนี่ยมันจะคืนกลับเหมือนเดิมเหมือนเหมือนไม่เป็นรอย
อ่า
นะฮะมันคืนตัวได้
แล้วอย่างนี้สมมติผมขับไปแล้วก็ออกทริปมาอย่างเงี้ยมันเกิดมีรอยหรือมันเกิดหลุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้ารอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะคืนหายไปหายไปเองแต่ถ้ารอยใหญ่ๆฉีกขาดแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชิ้นใหม่ได้ครับแล้วก็มีกระจกหน้าที่เป็น
โอเค
protection ใหม่ก็คือตัวฟิล์มรุ่นใหม่มันจะกัน
ครับ
ยู วี ให้ด้วย
อ๋อ
กับกันความร้อนในตัวเหมือนเหมือนฟิล์มกรองแสงด้วย
ครับ
นะครับมันก็จะช่วยสองชั้นเลยเพราะฉะนั้นเวลาขับไปเนี่ยใสด้วยแล้วก็
กัน ยู วีด้วยโอ้โหอย่างนี้ออกทริปแดดออกไม่ต้องกลัวเลย
กัน ยูวีด้วย เพราะนี่มันติดด้านนอกแต่ข้างในเรามีฟิล์มอยู่แล้วใช่ไหมมีก
ฮะ
ตอนนี้เราก็ติดสองชั้นก็เย็นเลยคราวนี้
สองชั้นอีกทีหนึ่งโอเค ได้ครับโอเคครับพี่ชิถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอารถคันนี้เนี่ยไปขับออกทริปดูก่อนนะครับว่าทริปนี้เนี่ยจะขับตั้งแต่กรุงเทพไปเขาค้อไปลำปางไปจนถึงปาย
ครับผม ได้ครับ กี่กิโลครับทริปนี้
โอ้โหน่าจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโล
โอ้โห
นะเดี๋ยวดูกันว่าหลังจากออกทริปแล้วเป็นยังไงขอบคุณครับพี่ชีครับ
ครับได้ ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับเลยครับโชคดีครับ
ครับ อ้ายโอ้ จบทริปเรียบร้อยครับฟินมากๆครับแหมรถคันนี้เนี่ยขับดีมากๆเลยนะฮะที่สำคัญนะฮะกลับมาถึงกรุงเทพปั๊บผมไปล้างปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับสีเสือทุกอย่างไม่มีร่องรอยของการเดินทางมาเลยครับเพราะว่าเราได้ปกป้องรถของเรานะครับด้วยการเคลือบขัดแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยไว้เรียบร้อยฮะแม้กระทั่งกระจกของเราเนี่ยนะครับก็ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับในทริปนี้นะฮะตอนที่ขับไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามีหินเนี่ยกระเด็นมาโดนฝากระโปรงกระเด็นมาโดนที่บริเวณกระจกหน้าเนี่ยบ่อยมากๆนะครับแล้วก็มีมาลงแมลงเนี่ยพุ่งมาชนที่รถเนี่ยโอ้โหเคลอะไปหมดเลยเพราะว่าทั้งทริปของผมเนี่ยผมเจอฝนด้วยเจออะไรด้วยแต่สุดท้ายแล้วกลับมาบ้านไปล้างรถกลับมาเนี่ยรถก็เหมือนใหม่ครับและที่สำคัญเนี่ยสีที่เป็นสี Original Paint ของเราเนี่ยก็ยังถูกปกป้องไว้ได้อย่างดีมากๆถ้าเผื่อใครที่อยากจะดูแลรักษารถแล้วก็ปกป้องรถแบบผมเนี่ยนะครับก็ไปปรึกษาที่ CTS ได้เลยนะครับมีทั้งหมด สี่ สาขานะครับใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละครับรับรองว่าดูแลอย่างมืออาชีพคุณประทับใจแน่นอนครับ